ธรรมชาติณบ้านสวนเกษมสวัสดิ์แห่งนี้ มีนกฝูงหนึ่งมาทำรัง อยู่กันเป็นชุมชนบนต้นสโหนริมน้ำ ผมก็พยายามดูแลเจ้านกพวกนี้ให้อยู่อย่างมีความสุขต่อไป เพื่อเป็นจุดที่ได้แวะมาเยี่ยมชมและฟังเสียงอันน่าภิรมย์ ผมเข้าใจว่าเจ้านกน้อยนั่นเป็นนกขมิ้น บางคนที่มาเยี่ยมชม ก็ว่าเป็นนกกระจาบ ซึ่งคล้ายคลึงกันมาก ไม่ว่าจะเป็นนกอะไร ก็ให้ความสุขใจในการมาสัมผัสบรรยากาศณที่แห่งนี้ครับ